สวัสดีค่ะ หลังจากที่นาพ่อฉลองขาดไปลงนาเพิ่นทางพุ้นแล้วเนาะค่ะ น้ำทางนี้ก็สิไหลเข้าสระเทพนิมิตเฮาเนาะค่ะ นี่ ถ้าบ่ขาดตรงนั้น ตรงนี้ก็คือต้องขาดสระเทพนิมิต ลงสระเทพนิมิตเฮาเนาะค่ะ ถ้าตรงนี้ขาดก็คือน้ำจุดนี้ก็สิไหลเข้าหมู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งสระเทพนิมิตนำกันเนาะค่ะ ถ้าบ่ขาดทางนาพ่อฉลองนี่ก็คือน้ำจุดนี้นี่ สิมาลงสระเทพนิมิตเฮาอย่างเดียว แล้วก็สิไหลเข้าหมู่บ้านเลยเนาะค่ะ พอดีไปขาดหม่องหั้นก่อน น้ำก็เลยได้ไหลออกไปทางพุ้น ก็เลยบ่ได้เข้าทางบ้านหมู่บ้านเฮาเนาะค่ะ ปกติแล้วทุกปีที่ผ่านมาถ้าฝนดีถ้าเป็นแบบนี้ก็คือไหลเข้าวัดนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักค่ะ เมื่อคืนนี่ ขออภัยค่ะ นี่จ้ะ สระเทพนิมิต ถ้าบ่ขาดนาพ่อหลองก็คือสระเทพนิมิตเฮาต้องรับน้ำบ่ไหวค่ะ นี่ค่ะ บริเวณสระเทพนิมิตเฮา ก็เหลืออีกประมาณวานี่แหละค่ะ สิขึ้นมาทางถนนคนเดินเฮานี่ค่ะ นี่ เมื่อคืนนี่ฝนตกแฮง ตกคักประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ตกคัก นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ